ฮะ
อ่านะ
Fish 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 beautiful fish
คืออะไรอ่ะ
ผมรักผม
มันไม่ถูกเลยวะเนี่ย
ผมไม่ได้ซื้อทั้งนั้นนะโทรหาคิงคิงบอกว่าไม่มีตังค์โทรหาพี่ปองพี่
Beautiful fish
ปองว่าไม่มีตังค์จะไปซื้อที่ไหนอะ
Beautiful fish
บอกจะไปแทงที่ไหนอ่ะ
มีตังค์แต่บอกว่าไม่มีตังค์
บอกจะไปแทงที่ไหนอ่ะ
ซื้อโต๊ะเลยกา
ซื้อโต๊ะไม่มีเวลาไปทำที่ป่าทางพุ่นอ่ะ จะกลับมาก็ไม่ทันนี่โทรหามาได้พึ่งอ่ะพึ่งมาได้
ไม่โพงอ่ะจะไปซื้อที่ไหน
พึ่งอ่ะพึ่งมาได้
ไม่ไว้ใจ
เขาบอกว่าจ่ายสดเดี๋ยวมาถึงเราก็จ่ายอย่างเงี้ยบอกว่าไม่มี
Beautiful fish
โยกตาพวกที่พวกป้าได้
ไม่ทันเหมือนกันนั่นแหละ
จริงเนี่ย
เขานี่ทันแค่ VIP
จริงใจ
ไอ้นุ่นไอ้ทุนเทานี่มารับนี่หกโมง
ปลาสวยมาก
อะไรอะไรเด็ก
พี่ความคิด
ปลา ปลาสวยมาก
ยอม
มาแป๊บเดียว
ถ่ายปลานี่ได้
เรื่องความจริงใจของเรานะก็ได้เอาแต่มิว
แต่ถ่ายนี่ได้
เออ
สปอร์ตลาไม่ได้หรอเรื่องครอบครัว
มากี่วัน
ปลาสวยมาก
ความจริงใจของเรา มันมีบ้างบางครั้งโอกาสเราเนี่ยยอมบาง